สวัสดีครับทุกคน ทักทายวันพุธ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ เพราะว่าให้ดูบรรยากาศตอนเช้า ดูหมอกลงเยอะ <laughs> หมอกควันเยอะ นี่ก็ชายแดน ชายแดนเวียดนามไปทางนี้ ลาวเวียงจันทน์ก็ไปทางนี้ ส่วนผมก็อยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้ย ไม่อยากยิ้ม ไม่อยากหัวเราะเลย แก่ขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย แก่ขึ้นเยอะแล้ว อายุเยอะแล้ว วันนี้ก็ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ ถ้าเป็นภาษาลาวก็เขาเรียกเฝอ ข้าวเปียก ถ้าเป็นภาษาไทยก็ก๋วยเตี๋ยวกับก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บญวนน่ะ เส้นเป็นเส้นขาวๆ ยาวๆ อะ เมื่อวานนี้ก็ได้ขายดีอยู่ เมื่อวานนี้ก็ได้ขายดีมาก วันนี้วันที่ 2 นี่บรรยากาศตอนเช้าเลยนะเนี่ย ดูเด็กนักเรียน ดูหมอกควัน ให้ดูธรรมชาติ ไม่ใช่ควันหมอกควันไฟนะ มันเป็นหมอก ดูสิ สะเก็ดหมอก นี่มันเป็นน้ำไหลไปอยู่เลย <laughs> ดูสิ สะเก็ดหมอก เป็นน้ำเหมือนฝนรินปรอยๆ นะ เหมือนฝนปรอยๆ อะ แต่มันเป็นน้ำค้าง น้ำค้างหรือว่าน้ำหมอกนั่นเอง บรรยากาศตอนเช้านะ ประมาณ 6 โมง 6 หรือ 7 นี่แหละนะ เพราะว่านักเรียนเขาขึ้นมาแล้ว เอาแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน 3 นาทีก็ดีใจแล้ว <laughs> แค่ 3 นาทีก็ดีใจแล้ว ส่งงานพี่มาร์ค บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่